ฟูจิบัคร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูก มีไก่ตันให้เลือกอื่นๆอีกมากมาย เช่นไก่ตันหกหมัด ไก่ตันเผ่า วี สี่ ไก่ตันผลตื้น ไก่ตันดาบคู่โอเด้ง และยังมีกล่องสุ่มไก่ตันสุดเทพ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทนะครับ และยังมีกล่องสุ่ม Robux เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ฟูจิบักก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์ ZEN HUB นะครับผมนี่เป็นสคริปต์ไม่มีคีย์นะครับผมก็ ผมจะมาแจกก็เอ่อฟังก์ชันก็ให้ทุกคนมาเลือกใช้เอาแล้วกันนะครับผมก็จะมาแค่ auto farm นะครับเดี๋ยวก็จะไปละนะครับแบตก็จะหมดแล้วนะครับเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกอาวุธได้นะครับผมหรือว่าเราจะเปิด auto farm ไปเลยหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับผมเนาะ ก็จะมีนู่นนี่นั่นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะแล้วก็เรียกหา auto farm ของเราได้เลยนะครับ อ่านี่มาที่โหมดฟาร์มนะครับตรงนี้คือโหมดฟาร์มนะครับอันนี้ auto farm level นะครับผมอ่าแล้วก็ auto farm แบบ no quest นะทุกคนนะแล้วก็ auto รอบๆเกาะนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอ auto รอบๆเกาะนะครับ นี่นะครับฟาร์มเร็วมากนะครับ นี่นะครับเร็วจริงเนาะทุกคน ให้น้องๆลองมาใช้นะครับผมก็แนะนำให้ใช้ในเซิร์ฟ วี นะครับทุกคนเนาะอันนี้ auto farm รอบๆเกาะนะครับเขาก็จะตีประมาณนี้นะครับผม อ่ะอาจจะมาสั้นๆนะครับแต่ก็สคริปต์ดีมากนะครับทุกคนนะ นี่นะครับผมดีจริงนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวเกรดเต็มแล้วนะครับนี่ตียังรัว ประมาณนี้นะครับผมของค่าย ZEN HUB นะครับไม่มีคีย์นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีแค่ auto farm นะครับก็มี auto farm อย่างอื่นเยอะแยะนะครับทุกคนเนาะนี่แล้วก็มีตีบอทอินดิตด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อืม auto ตีบอทอินดิต อ่ะ <coughs> เอาเป็นว่าผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ลองมาใช้เอานะทุกคนนะก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็โอเคผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับผมแบตเหลือน้อยแล้วนะครับผมโอเคครับสคริปต์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคครับ